วันนี้มีเรื่องฟุตบอลเนี่ยโอ้โหอยากจะพูดถึงเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ไม่สามารถพูดได้หมดเมื่อวานนี้ทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะก็พลาดท่าพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกหลังจากที่ชนะมาเนี่ย11 เกมรวดแล้วก็คนที่พลาดทำเสียประตูแรกก็คือนายทวารซึ่งเหมือนเป็นน้องชายฝาแฝดขององเดรโอนาน่ายังไงไม่ทราบนะเขาชื่อซูซูกิชื่อหน้าอะไรไม่รู้อะนะชื่อซูซูกิด้วยนะก็พลาดประตูแรกปัดไปเข้าหัวของผู้เล่นอิรักมงเต็มกระบาลเลยนะฮะญี่ปุ่นพอเจอของจริงแปลกเหมือนกันนะเล่นอุ่นเครื่องมาเนี่ยชนะ10 เกมรวดพอเจอของจริงอย่างนัดก่อนเนี่ยเจอเวียดนามเหมือนจะมีปัญหากว่าจะเอาชนะได้นี่ก็เหนื่อยแล้วพอมาเจออิรักนี่พังภาพเลยนะฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งดาร์บี้แมตช์แห่งอาเซียนนะก็เป็นอินโดนีเซียนะครับสามารถเอาชนะบาซ่าแห่งอาเซียนอย่างเวียดนามได้1-0ก็ตอนนี้ทีมดาวทองเวียดนามก็ตกนะตกรอบเป็นที่เรียบร้อยนะก็นั่นคือเรื่องที่อยากจะพูดถึงแต่ก็พูดถึงได้ไม่มากคืนนี้มีพรีเมียร์ลีกอีกนะฮะ2คู่คู่แรกเนี่ยน่าสนใจอาร์เซนอลนะครับเตะที่เอมิเรตสเตเดียมบ้านของตัวเองเจอกับคริสตัลพาเลสทีมครึ่งล่างของตารางนะฮะอาร์เซนอลฟอร์มหลังก็ต้องบอกว่าน่าละเหี่ยใจเหมือนกันนะ5นัดหลังสุดเนี่ยในนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะถ้า5นัดหลังสุดเนี่ยเก็บได้แค่4แต้มนะครับแพ้ไป3ส่วนทุกรายการเนี่ย7เกมล่าสุดอาร์เซนอลชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะฮะก็คือเอาชนะไบรตันนอกนั้นนี่แพ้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 นะครับแล้วก็ทำได้แค่เสมออย่างไรก็ตามนะฮะสถานการณ์ของอาร์เซนอลในตารางพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ยังไม่ถึงกับใช้คำว่าวิกฤตนะก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะยังไม่ถึงขั้นวิกฤตวันนี้ถ้าเอาชนะคริสตัลพาเลสได้ความมั่นใจจะกลับคืนมาสถานการณ์จะกลับมาดีอีกครั้งแต้มจะขยับขึ้นไปนะครับจะขยับขึ้นไปเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเท่ากับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็น่าจะแซงไม่ใช่น่าจะแซงถ้าชนะได้เนี่ยผลต่างประตูได้เสียจะดีกว่าทีมสิงห์พยองวิลล่าทันทีก็จะขยับขึ้นไปอยู่บนอันดับ3ของตารางตามผู้พี่ที่จะลงเล่นในวันพรุ่งนี้เนี่ย2แต้มเพราะฉะนั้นไอ้ปืนใหญ่ไม่มีทางเลือกอื่นใดเลยนะครับต้องยัดเยียดความปราชัยให้กับคริสตัลพาเลสให้ได้เพียงสถานเดียววงเล็บว่าเท่านั้นนะเท่านั้นนะฮะคือถ้าผลเป็นอื่นโอเคแหละตามทฤษฎีเส้นทางนะครับทฤษฎียังมีโอกาสเปิดกว้างเส้นทางยังเหลือยาวไกลแต่ด้วยความรู้สึกถ้าเอาชนะคริสตัลพาเลซในบ้านตัวเองไม่ได้ผมมั่นใจฮะอาร์เซนอลหมดลุ้นแชมป์นะแม้ว่าทางตัวเลขตามหลักคณิตศาสตร์ยังมีลุ้นเส้นทางยังเหลืออีกยาวไกล เกือบครึ่งทางนะแต่ถ้าไม่มีปัญญาเอาชนะคริสตัลพาเลซก็คงต้องบอกลา การลุ้นแชมป์เรื่องแชมป์เนี่ยนะแชมป์พรีเมียร์ลีกคงไม่จำเป็นต้องพูดถึงเพราะฉะนั้นวันนี้อาร์เซนอลต้องทำทุกวิถีทางครับกลับมาเป็นผู้มีชัยให้จงได้หลังจากที่ฟอร์มเนี่ยแกว่งกระท่อนกระแท่นได้ผลการแข่งขันที่ไม่โสภาสถาพรมาหลายเกมติดต่อกันต้องกลับเข้าสู่เส้นทางด้วยการเอาชนะคริสตัลพาเลสให้ได้นะครับคืนนี้ก็แข่งขันกันในเวลา 1 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยเรื่องที่ผมอยากจะพูดอีกเรื่องนึงอ่ะนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกท่านอยากจะฟังหรือเปล่าคือเรื่องของเรื่องมันมีอย่างเงี้ยฮะคือย้อนกลับไปตอนที่ฟีฟ่าเขาประกาศรางวัล The Best นึกออกไหมฮะรางวัลยอดเยี่ยมประจำปีนะฮะนักเตะยอดเยี่ยมดาวซันโวนะครับกองหน้ายอดเยี่ยมกองกลางยอดเยี่ยมผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมอะไรประมาณนี้ นะครับฟีฟ่าเขาประกาศรางวัล The Best เมื่อหลายวันก่อนนะฮะแล้วก็เขาให้รางวัลโค้ชยอดเยี่ยมเนี่ยกับเป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้โทษฐานที่เสกให้ทีมเรือใบสีฟ้าเนี่ยคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับทีนี้หลังจากที่เป๊ปเดินขึ้นไปรับรางวัลนะฮะพิธีกรบนเวทีก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอดีตลูกทีมบาร์ซ่าของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเองอย่างพี่แหนมนะฮะ พี่แหนมเทียรี่อองรีเขาก็เลยถามคำถามหนึ่งซึ่งผมมองว่าเป็นคำถามที่ดีมากแล้วก็ผมเชื่อว่าใครใครก็อยากจะรู้นะฮะว่าเป๊ปคิดยังไงกับคำถามนี้คำถามนั้นนะฮะคือคำถามที่ว่าทริปเปิลแชมป์ของบาร์ซ่านะฮะที่เป๊ปคุมทีมเนี่ยฤดูกาล 2008-2009 นะฮะฤดูกาลนั้นบาร์เซโลนาได้ทริปเปิลแชมป์กับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว 2022-2023 ที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเสกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เนี่ยอองรีก็ถามว่าทีมไหนของคุณเนี่ยดีกว่ากัน <laughs> เป๊ปตอบสั้นๆนะฮะว่า fuck นะครับถามว่า fuck มันเป็นคำสบถคำอุทานอ่ะคือมันแปลได้หลายแบบมันขึ้นอยู่กับบริบทรอบข้างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับจะพูดถึงอะไรนะฮะคือถ้า fuck คำเดียวโดดๆถ้าไปเปิดพจนานุกรมมันก็แปลว่าเฮ็ด <laughs> เฮ็ดนะเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดนะอันนี้เด็กๆดูเยอะเราก็ไม่อยากพูดตรงๆแต่ถ้าว่ากันตามสถานการณ์ fuck นี่มันแปลได้หลายรูปแบบนะฮะตอนที่เป๊ปโดนถามโดนอองรีถามว่าทีมไหนเจ๋งกว่ากันทริปเปิลแชมป์2009 กับทริปเปิลแชมป์2023 ของคุณเนี่ยอันไหนเจ๋งกว่ากันเป๊ปตอบสั้นๆ fuck ก็แปลได้ว่าไอ้สัตว์แปลได้ว่าแบบอุทานแบบตกใจเชี่ยตอบไม่ได้ว่ะตอบยากแปลได้ว่าเจ็ดเคอย่าถามอะไรแบบนี้ได้ไหมนะมันทำให้แบบลำบากใจที่จะตอบจะไปเปรียบเทียบได้ยังไง ทีมนั้นก็ดีทีมนี้ก็มันนะครับบาซ่าปี 2009 ก็โอ้โหกำลังจะเป็นมนุษย์ต่างดาวบาซ่าเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นยานแม่เต็มตัวเนี่ย 2011 นะครับได้ทริปเปิลแชมป์เนี่ยนะครับหลายรอบบาซ่าเนี่ยก็นอกจากเป๊ปทำให้ได้ทริปเปิลแชมป์แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือหลุยส์เอนริเก้นะฮะหลุยส์เอนริเก้ก็ช่วยให้บาซ่าได้ทริปเปิลแชมป์เหมือนกันแล้วก็ชนะแมนยูเหมือนกันเนี่ยแหละนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมันก็ตอบยากเป๊ปเขาก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงกูตอบเลยว่า fuck นะครับเมื่อคืนนี้ที่ดูไบมีการประกาศรางวัลเหมือนกันนะชื่อว่า Globe Soccer นะฮะ Globe Soccer นะครับที่ดูไบตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่งรางวัลผู้จัดการยอดเยี่ยมประจำปี 2023 ก็มิใช่ใครที่ไหนก็เป็นเป๊ปกวาร์ดิโอล่านี่แหละแล้วก็เขาก็ถูกพิธีกรถามคำถามเดียวกันเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยนะบนเวทีของฟีฟ่าชาวบ้านยังไม่ได้รับคำตอบคำตอบที่ได้รับคือ fuck นะก็คือกูจะไปรู้พ่อมึงเหรออะไรอย่างเงี้ยคือมึงอย่าถามมึงอย่าถามได้ไหม fuck มันเป็นคำพยางค์เดียวสั้นๆนะครับแต่มันก็แปลได้หลายแบบอะประมาณแบบโอ้โหเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะพอโดนคำถามเดียวกันเมื่อวานเป๊ปตอบยาวขึ้นครับเป๊ปตอบว่าเลือกไม่ได้มันเหมือนพ่อกับแม่นะฮะก็พูดง่ายๆว่ามันสำคัญทั้งสองท่านสำคัญทั้งสองคนมันเลือกคนใดคนหนึ่งไม่ได้ก็เหมือนกันเป๊ปคุมทีมนะครับบาซ่า 2009 โอ้โหตอนนั้นอุดมด้วยดาวเตะนะฮะชาบีเอนันเดสอันเดรสเอเนสตานะครับเซคิโอบุสเกตนะเคราดปิเก้คาร์ลอสปูโยนนะปูโยนแม่งยังอยู่อ่ะในทวารก็วิกตอร์บาลเดสนะครับหน้าก็โอ้โหซามูเอลเอโต้เทียรี่อองรีนะฮะแล้วก็ที่แน่นอนนะฮะเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็ต้องเป็นลีโอเนลเมสซี่ปี 2009 เนี่ยกำลังเขาเรียกว่ากำลังผลิบานกำลังแบบ เริ่มเปล่งปลั่งเริ่มสำแดงความน่าสยดสยองเริ่มสำแดงอิทธิเดชของตัวเองออกมานะฮะลีโอเนลเมสซี่เพราะว่าหลังจากนั้นนะหลังจากปี 2009 ก็แข่งกับพี่โดอยู่ 2 คนคว้ารางวัลบัลลงดอร์ก็ถือว่าเป็นทีมที่ มหากาฬทีมหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลกลูกหนังนะครับทีนี้เราไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วบ้างเรือใบสีฟ้าเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็โอ้โหนะมิใช่เบาเควินเดอบรอยเออร์ลิงฮาลันทำสถิตินะครับยิงประตูมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเลยยิงประตูมากที่สุดในฤดูกาลเดียวนะมีฟิลโฟเดนนะครับแจ็คกรีลิชก็ผงาดขึ้นมาแบร์นาโดซินวาก็ยังอยู่โรดรีนะฮะโอ้โหโรดรีนี่ก็แทบจะไม่ต่างจากเซโคโอบุสเกตที่บาร์เซโลนามีเลยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจที่เป๊ปเขาเลือกไม่ได้เพราะว่ามันยอดเยี่ยมมันเด่าไปเลยน้องเนี่ยพอๆกันผมลงมานั่งเทียบดูบนหน้ากระดาษนะ ทีมนี้แม่งก็มีเดลบอยมี เครื่องจักรถล่มตะข่ายอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์อีกทีมหนึ่งแม่งมีมนุษย์ต่างดาวอย่างเลีโอเนลเมสซี่นะครับและบาร์ซ่าชุดนั้นน่ะมันโอ้โหกองหน้ามันหลากหลายมากมีไอเดอร์คุจอนเซนด้วยผมจำได้มีโบยานเคอร์คิชนะครับ เอริกอาบิดาวก็มาแล้วดานิเอลเวสก็มาแล้วนะครับตรงกลางลืมอีกตัวหนึ่งมียาย่าตูเร่ที่ต่อมาก็ย้ายไป ช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จนี่แหละนะก็ยังมียาย่าตูเร่อยู่นะครับโอ้โหผมมาเรียบบนหน้ากระดาษนะสูสีจริงๆนะแต่ถ้าถามกันตรงๆเลยเนี่ยนะถ้าถามบอบูว่าบาร์เซโลนาชุดทริปเปิลแชมป์ปี 2009 กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดทริปเปิลแชมป์ปี 2023 ถ้าจะเลือกทีมใดทีมหนึ่งนะครับต้องเลือกทีมเดียวบังคับว่าต้องเลือกทีมไหนคือสุดยอดทีมไหนเจ๋งกว่ากันโอ้โหจริงๆนะผมมองนะสองทีมเนี้ยวัดกันสนามกลางนะฮะวัดสนามกลางเลยเตะกันที่เยอรมันที่ฝรั่งเศสก็ได้นะที่ฮอลแลนด์ก็ได้สนามใหญ่ๆหน่อยอิตาลีก็ได้นะเอาให้เป๊ปจัด11ตัวจริงที่ดีที่สุดนะครับบาซ่าก็น่าจะมีวิกตอร์บาลเดสทางขวาก็อาเวสทางซ้ายก็อาบีดาวนะคู่เซนเตอร์ก็ปูโยกับปีเก้ตรงกลางก็บุสเกตชาบีเอนันเดสอันเดรสอิเนสตาหน้า3ตัวมีเอโต้มีอองรีมีเลียวเนเมสซี่เห็นไหมส่วนแมนซิตี้ก็โอ้โหจัดเต็มเอเดอร์สันนะครับทางขวาก็คลายวอลเกอร์ลูเบนดีอาร์สจอห์นสโตนทางซ้ายก็อาคันยี่หรือเนธานอาเก้นะตรงกลางก็มีโรดรีมีแบร์นาโดมีเควินเดอบรอยหน้า3ตัวนะฮะมีแจ็คกรีลิชมีโฟเดนมีเออร์ลิงฮาลัน11ตัวจริงดีที่สุดวัดกันมากเลยใครจะชนะนะครับทั้ง2ทีมเล่นสไตล์เดียวกันอยู่แล้วนะเล่นฟุตบอลตามช่องเคาะบอลภาคพื้นดินนะฮะต่อบอลทำชิ่งแม่นยำลื่นไหลบนความสวยงามนะครับสุดท้ายเนี่ยถ้าต้องเลือกเพียงทีมเดียวต้องเลือกฟันธงว่าทีมไหนจะชนะเนี่ย แม่งจริงๆเหมือนที่เป๊ปพูดอะคือ fuck นะฮะคือ fuck แต่ผมดูแล้วอะกองหลังอย่างเนธานอาเก้อย่างอาคานยี่ นะหรือแม้แต่จอห์นสโตนเองก็เถอะไม่น่าจะเอาสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกอย่างลีโอเนลเมสซี่อยู่ช่วงนั้นกำลังเป็นช่วงเปล่งปลั่งด้วยกำลังแบบร้อนแรงเลยกำลังแบบพุ่งผงาดพล่านขึ้นมานะก็ให้สุดท้ายแล้วเนี่ยผมยังมองว่าบาร์ซ่าปี 2009 เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2023 เป็นทริปเปิลแชมป์ที่เหนือกว่านิดๆไม่เยอะนิดๆนะครับจริงๆอยากจะตอบถ้าโดนถามก็คงตอบถ้าโดนถามแบบเดียวกันก็คงตอบแบบเดียวกันนะแต่ผมตอบเป็นภาษาไทยนะเป๊ปก็ตอบ fuck สมมติเป็นผมเป็นเป๊ปผมก็ตอบตองรีไปตรงๆเลยแล้วใครคิดว่าใครดีกว่ากันระหว่างทริปเปิลแชมป์2ทีมนี้เราก็ตอบตรงๆเลยพ่อมึงตายสัตว์